ลัคนาราศีกุมกุมภาพันธ์นี้ เรื่องบ้าน เรื่องเงิน เรื่องงานจะเป็นเช่นไร ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวานะครับ และเนื่องในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ จะมีเทศกาลตรุษจีนนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังนะครับ ผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับ ที่รับชมอยู่นะครับ ช่องอาจารย์เกรทเทวา ร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีนะครับ สุขภาพดีโชคดีตลอดปีและตลอดไป แล้วก็ขอฝากนะครับ ท่านใดที่อยากให้อาจารย์เกรทเทวาไปออกงานอีเวนต์นะครับ เพื่อจะเรียกลูกค้าทำยอดขายพิชิตเป้านะครับ ตรงนี้ยินดีเลยนะครับ ไปบรรยายให้นะครับ หรือจะไปดูดวงนอกสถานที่ได้นะครับ สนใจก็ติดต่อแอดไลน์มาได้นะครับ และแน่นอนครับ เดือนกุมภาพันธ์ยังเป็นเดือนแห่งความรักด้วยครับ เขาเรียกวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เลยส่งธีมรูปหัวใจมาให้ทุกท่านนะครับ และ อี พี นี้นะครับ ก็จะเป็นคิวของคนที่เมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดอยู่ลัคนาสถิตกุมนะครับ หรือเกิดในช่วงราศีกุมก็มารับฟังกันได้เลยครับ แต่ผมจะบอกข้อดีนะครับ ของการกดติดตามช่องอาจารย์เกตเทวานะครับ คืออย่างนี้นะครับ แล้วก็กดทั้งหมดกระดิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นรูปนี้ครับ เรียกว่าติดตามแล้วครับ เราจะมีอัปเดตคำทำนายล่วงหน้านะครับ ไปถึงมือถือของท่านฟังที่ไหนบนโลกใบนี้ก็ได้ครับ ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนรอดก่อนด้วยเห็นไหมครับ ดีก่อนด้วยเห็นไหมมันมีแต่คำว่าดีอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นติดตามได้เลยนะครับ และอย่าลืมครับคำพยากรณ์นี้นะเรามาตกลงกันก่อนว่าเป็นแค่ดาวจรนะครับ เป็นภาพรวม ถ้าให้แม่นยำกันตีตรงและชัดเจนนะครับ ต้องดูดาวพื้นดวงของท่านตอนเกิดบวกดาวจรตอนนี้นะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์จองคิวกันได้ครับ นี่คือดวงดาวของเดือนกุมภาพันธ์ครับ และนี่คือดาวย้ายครับ มีแค่ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวอังคารเองนะครับ สามดวงเอง และดาวพุธพักองศาอีกนิดหน่อยนะครับ แสดงว่าถ้าดาวย้ายไม่เยอะนะครับ ชีวิตจะนิ่งกว่านี้นะครับ ตรงนี้ เพราะนั้นก็เลยบอกเลยนะครับว่า เป็นเดือนที่จะได้เดินทางก็ว่าได้นะครับ อ่า หรือทำบ้านทำรถนะครับ ได้หมดเลย อาจจะเป็นเดือนเกิดของท่านด้วยนะครับ ก็ขอ Happy Birthday ล่วงหน้าเลยนะครับ ตรงนี้ นะ และที่ว่าได้เดินทางเนี่ยจะชัดมากนะ คือวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปแล้วนะครับ ดาวอาทิตย์ทับลัคนาครับ ร้อนครับ อยู่ไม่ได้ครับ ต้องมีเกณฑ์เดินทางไปนู่นไปนี่ครับ อ่า ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ และที่ว่าทำบ้านทำรถเนี่ยนะ เรียกว่า ภาพมันชัดมากเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ไปแล้วนะครับ บอกวันเวลาไว้เลยก็คือ เขาเรียกว่าตนุพันธุ พันธุตนุครับ เห็นไหม มันสลับเรือนกันครับ เกษตรสลับเรือนแสดงว่าต้องไปยุ่งเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินจะซื้อจะขายจะวนอยู่ตรงนี้เยอะเลยนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ไปแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ อืม ใครทำงานเกี่ยวกับอสังหาดูแล้วจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ ตรงนี้ ส่วนเรื่องการงานครับ ดาวการงานเนี่ยบอกเลยครับคือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารเป็นประนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์แสดงว่าต้นเดือนนี้ยังโอเคอยู่นะครับยังไปได้ดีแต่จุดเปลี่ยนก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ไปแล้วนะครับ พอเป็นปะเนี่ยมันบางทีไม่ใช่งานเราครับปูปูปะปะเนี่ยนะเป็นงานคนอื่นแต่ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคครับเรียกว่าราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเองครับนี่เห็นไหมเพราะนั้นอาจจะเป็นงานคนอื่นหรืองานอะไรที่มันแปลกๆหน่อยนะครับไม่ตรงไปตรงมาก็ทำไปเถอะครับแล้วเดี๋ยวจะเกิดโชคแล้วจะเกิดอะไรดีๆเข้ามานะครับแล้วดาวการงานก็ไปอยู่กับดาวราหูก็ดาวตัวเราด้วยเห็นไหมแสดงว่างานก็จะมีเข้ามาเยอะเข้ามาให้ทำอย่างมากมายนะครับก็ทำไปเลยนะครับแล้วจะดีนะครับ ส่วนเรื่องการเงินนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคือดาวพฤหัสนะครับยังโคจรอยู่ในเรือนวินาศนะนะครับ ผมดูมาหลายคนแล้วนะครับมีเกณฑ์ได้เงินแบบลับๆครับเงินใต้โต๊ะอะไรอย่างนี้เงินบริจาคเงินที่คืนมาเงินครบกำหนดเงินกู้เงินตงเงินอะไรหลายอย่างเห็นไหมมีได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะเสียอย่างเดียวแต่ว่ารายจ่ายมีไหมก็ต้องมีนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนะเรียกว่ามีหมุนเข้าจ่ายออกรายได้ แต่ถ้ามีทำอะไรใหม่ๆเนี่ยพวกกระแสเงินสดตรงนี้จะดีนะถ้าใครทำงานรับเงินเดือนเนี่ยจะมีรายจ่ายเยอะแต่ถ้าใครทำงานพวกเป็นเงินสดเลยเนี่ยโอ้โหจะมีสะพัดนะครับแล้วจะมีเข้ามาแบบแปลกๆด้วยมีมาลับๆด้วยนี่นะได้หมดเลยนะครับตรงนี้ ก็บริหารจัดการให้ดีหน่อยนะครับเรื่องการเงินนะครับตรงนี้ อ่าและอันนี้นะครับที่ผมมองเห็นนะก็คือมีดาวเกตนะครับ มาอยู่ในเรือนการงานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการเสริมดวงไปนะครับก็คือไหว้เจ้าที่ที่ทำงานเลยนะครับ ท่านจะให้โชคครับจะโชคดี นะบวกกับขยันเนี่ยมันจะยิ่งดียิ่งเจริญรุ่งเรืองนะครับ เพราะว่าดาวการงานก็เป็นดาวอังคารต้องขยันอยู่แล้วนะครับ แล้วไปอยู่ในเรือนดาวเกตเห็นไหมดาวเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไปเล็งกับดาวอังคารข้างบนอีกเห็นไหมแล้วเล็งกับดาวตัวเราด้วยนะดาวราหูเห็นไหมตัวเราก็ได้ได้โชคได้เซนส์ดาวการงานก็จะเกิดเห็นไหมเดือนนี้มันเป็นเดือนที่มันเหมือนมีปาฏิหาริย์น่ะผมว่ามันต้องมีอะไรฟุกๆเข้ามาให้เราได้ทำให้เราเกิดอะไรดีๆขึ้นมาก็ว่าได้นะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นนี่บอกเลยว่าให้ตั้งใจขยันลุยนะครับ เดินทางหรือจะทำบ้านทำรถดัดแปลงซ่อมแซมตกแต่งต่อเติมอะไรก็ทำไปเลยนะครับมันจะดีเองนะครับตรงนี้ ความรักครับถ้าเป็นคนโสดนะก็ต้องระวังหน่อยนะจะเจอคนมีเจ้าของนะครับแต่เขาอาจจะมาเปย์ มาเลี้ยงเราอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ายิ่งกลางเดือนไปแล้วเนี่ยยิ่งชัดเลยนะเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยแหละนะก็คือมาทับตัวเราเลยเห็นไหมมาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ด้วยโห entertain เราเก่งมากเลยนะครับตรงนี้เราจะเคลิบเคลิ้มเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าดาวราหูดาวตัวเราก็อ่อนไหวนะครับเรียกว่าเป็นนิดเลยก็ว่าได้นะครับแต่ที่ผมบอกก็คืออะไรเพราะดาวอังคารย้ายไงเนี่ยภาพมันจะชัดมากหลังวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยเขาเรียกอังคารราหูคูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีก็ต้องเช็คดูให้ดีนะครับว่าโสดจริงหรือเปล่านะครับจะได้ อยู่รอดและปลอดภัยนะครับตรงนี้ แต่ยังไม่ใช่จังหวะครับเดี๋ยวจะบอกครับว่าจังหวะดีช่วงไหนอดทนอีกนิดเดียวไม่กี่เดือนนะครับตรงนี้เรื่องความรัก ส่วนคนมีคู่ครับอันนี้ต้องบอกเลยนะดาวคู่คือดาวอาทิตย์ไปเป็นปะนะครับช่วงที่สิบสามกุมภาพันธ์เรียกคู่แพ้ทางครับคู่จะยอมแล้วครับช่วงนี้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วอยู่ร่วมกับดาวศุกร์อีกหลังวันที่ยี่สิบสามมีเกณฑ์จะพาไปกินไปเที่ยวด้วยนะครับแล้วยิ่งช่วงนี้นะครับเริ่มมีการคลายล็อกปลดล็อกอะไรหลายๆสถานที่กลับมาเปิดอีกเห็นไหม แล้วดาวศุกร์มามันก็มีเกณฑ์ entertain สนุกสนาน นะแล้วดาวเราก็ดาวราหูแล้วก็โอ้โหไม่เบาอยู่แล้วนะครับพอมันดาวศุกร์ก็อยู่ในเรือนราหูสลับเรือนกันนี่ โอ้โหดูแลตัวเองหน่อยนะอย่ากินเยอะหรืออย่าเที่ยวเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้นะครับตรงนี้นะอันนี้ต้องฝากไว้ด้วยแต่มีมีมุมได้ไปเที่ยวไปฟินกันอะไรต่างๆนะครับ แต่ ดาวอาทิตย์ก็คือร้อนอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนนะครับและด้วยคำพูดด้วยนะครับว่าดาวพุธยังโคจรอยู่ในเรือน เขาเรียกว่าวินาศและแถมพักองศายี่สิบสามถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องการสื่อสารเจรจาคำพูดอะไรแบบนี้หรือมีมุมที่จะไปพูด กันนอกรอบมันคุยเรื่องงานอย่างเงี้ยงานเป็นป่าด้วยบอกเลยอยู่กับราหูเนี่ยถ้าจะคุยงานให้สำเร็จนะไปคุยกันข้างนอกออฟฟิศไปคุยกันแบบลับๆครับไปตกลงผลประโยชน์อะไรกันเลยแล้วจะประสบความสำเร็จคุยกันแบบตรงไปตรงมาไม่ผ่านแน่นอนครับนะใครทำงานการขายการตลาดรู้ไว้เลยต้องหาเทคนิคนี้ไปคุยนะครับและจะมีมุมที่จะประสบความสำเร็จได้ครับตรงนี้เห็นไหมมันมีเทคนิคของดวงดาวนะครับตรงนี้ ส่วนในเรื่องโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์สื่อสารแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ไฮเทคโนโลยีต่างๆระวังครับมีเกณฑ์จะพังจะหายจะซ่อมจะ hang จะโดน อะไรนะเขาเรียกว่าแฮกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะยิ่งชัดมากยี่สิบสามมกราคมถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังข้อมูลอย่าให้รั่วไหลด้วยนะครับตรงนี้นะก็ฝากไปด้วยนะครับ เรื่องลูกเรื่องบริวารบ้างครับ อ่าก็บอกว่าอ่อนแอครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำครับทำเองดีกว่าเพราะดาวพุธเนี่ยเห็นไหมพักองศาที่ไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยตอนนี้เขารู้สึกทำอะไรไม่ได้เลยนะครับตรงนี้ทำก็ได้น้อยมากยกเว้นจะส่งเขาไปทำในเรื่องที่เขาไม่เคยทำที่เขาไม่ชินเนี่ยให้เขาทำได้หรือส่งเขาไปคุยใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาทำได้นะครับตรงนี้แต่ทางที่ดีแนะนำทำเองดีกว่านะครับเพราะว่าดาวอังคารดาวการงานเห็นไหมก็มาอยู่กับตัวเรา เพราะฉะนั้นทำเองดีที่สุดครับอ่านะและมีดาวเกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาช่วยหนุนอีกทำให้ เกิดความอัศจรรย์ในเรื่องการงานได้ปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ได้หมด แต่ลูกจะงองแงเยอะหน่อยนะก็ต้องค่อยๆคุยกับลูกดีๆอาจจะคุยนานหน่อยเพราะว่าพุธกับเสาร์มันเป็นเขาเรียกมันอยู่ในเรือนดาวเสาร์มันต้องพูดกันหลายรอบอะกว่าลูกจะเข้าใจนะก็ต้องเขาเรียกว่าปากเปียกปากแฉะหน่อยนะครับเดือนนี้นะก็ฝากไว้ ส่วนสุขภาพเนี่ยก็ไม่ได้แข็งแรงอยู่แล้วนะเพราะเป็นนิดอ่อนแออยู่แต่มีดาวเกตบะเล็งทั้งเดือนเนี่ยผมมองว่ามีเทพเทวามาคุ้มครองสองมีดาวอังคารมากระตุ้น นะทำให้เกิดพลังเกิดคู่ธาตุลมเกิดคล่องแคล่วว่องไวมากขึ้นมันก็ดีอ่ะนะเพราะฉะนั้นสุขภาพก็เลยดูแข็งแรงขึ้นมา โดยอัศจรรย์เหมือนกันก็ได้นะครับตรงนี้ ต่อมาครับเรื่องโชคลาภครับ โชคลาภนี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคือดาวพฤหัสนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยพื้นดวงเนี่ย มันถ้าโดยดวงดาวเนี่ยไม่ได้เอื้อเท่าไหร่แต่ ด้วยความที่หนึ่งเทพให้จากอะไรครับก็ดาวเกตมาเล็งกับดาวตัวเราไง ก็คือเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นรู้สึกตังหงิดใจเลขอะไรหรืออยากจะอะไรก็ใช้ตรงนั้นเสี่ยงโชคได้เลยนะแต่ถ้าให้ดีเนี่ยเมื่อลาภาวินาศก็ต้องเป็นเน้นต่างประเทศนะครับจะดีกว่าหรืองดไปเลยก็ได้นะอย่าเพิ่งเล่นยิ่งไม่มีดวงยิ่งต้องงดนะครับอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่ชอบที่มีดวงนะครับ หรือฝันหรือเลขอายุเราอะไรต่างๆนะครับลองเอามาเล่นได้นะครับตรงนี้ ส่วนเรื่องครอบครัวอันนี้บอกไปแล้วนะครับว่าทำบ้านทำรถเพราะฉะนั้นเนี่ย พันธุตนุพันธุพันธุตนุเนี่ยคือ ได้ซ่อมได้ซื้อได้ขายกันเนี่ยจะมีเรื่องราวพวกนี้เข้ามาหาเราเยอะมากบ้านรถที่ดินคนในครอบครัวดูแลกันเหนื่อยเลยนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยเนาะจะได้เข้าใจมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันนะอย่าใจร้อนเดี๋ยวมันก็จะผ่านได้นะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเลขนำโชคครับฝากไว้เลขสามเลขแปดเลขหกเลขหนึ่งนะครับก็หวังว่าจะใช้เป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตไปสู่ความสำเร็จร่ำรวยได้นะครับตรงนี้ แต่ถ้าฟังแล้วนะครับอยากจะรู้ว่าเอ๊ะดาวจรกับดาวเดิมเนี่ยทำมุมยังไงส่งผลยังไงกับตัวเราหรือมีปัญหาปรึกษา หาทางออกไม่ได้นะครับยินดีเลยครับเป็นที่ปรึกษาให้เนี่ยทุกเรื่องเลยครับที่จะดูให้นะครับตรงนี้ทุกปัญหามีทางออกครับดูแบบจัดลึกจัดเต็มไม่มีกักครับอธิบายขยายความ เอาจนเข้าใจนะครับ เรียกว่าเน้นเน้นเนื้อเนื้อเลยเอาให้เคลียร์กันไปเลยครับชัดเจนเลยนะครับ แล้วถูกมากครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับดูแบบนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับตรงนี้หรือจะ at sign add ไลน์มานะครับแล้วก็พิมพ์ at sign ก่อนนะครับแล้วก็ G R E A T A W A หกห้า หรือ at sign เกตเทวาหกห้า ครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับตรงนี้หรือเพิ่มข้างในนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับก็จะขึ้นคำว่าแล้วพิมพ์คำว่าจองคิวครับ ก็ พอจองคิวแล้วเนี่ยก็จะมีแอดมินน่ารักมาคอยจัดคิวให้อย่างรวดเร็วครับก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปกันด้วยแล้วฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างมาคอมเมนต์กันได้ด้วยนะครับว่าได้เทคนิคอะไรไปใช้ไหมแล้วถ้าอยากรู้ลัคนานะครับ ว่า มันแม่นกว่าราศีจริงๆนะครับแล้วอยากรู้นี่ผูกดวงให้ฟรีเลยนะ ใต้คลิปนี้เท่านั้นด้วยนะครับแต่ข้อมูลต้องแม่นนะครับก็คือวันเดือนปีพศเกิดเท่านั้นเวลาเกิดเป๊ะๆเท่านั้นและจากวันเกิดครับจะผูกดวงให้ฟรีนะครับ และสุดท้ายครับก็อย่าลืมครับกดติดตามสั่นกระดิ่ง และแชร์ด้วยนะครับ เพราะจะทำให้คุณรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนรอดก่อนโชคดีก่อนใครครับและพบกันครับอาจารย์เกตเทวาโหรชัดเจนครับ